ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับ เคสนี้ก็มาด้วยการนะครับ Facebook ขึ้นตอนรับการขั้นสู่เข้าสู่การป้องกันขั้นสูงนะครับ ไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับ ก็เวลากดถัดไปนะครับ ก็ยังเข้าไม่ได้อยู่ดีนะครับ เนื่องจากเบอร์โทรศัพท์นะครับที่เชื่อมต่อกับ WhatsApp ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับนะหรือว่าบางคนนะครับเชื่อมแต่ว่ารหัสไม่ถูกส่งไปที่ WhatsApp นะครับ ก็ไม่สามารถเข้าใช้งานได้อยู่ดีนะครับ ในการเข้าไปกู้ครับจะมีค่ามัดจำก่อน สามร้อย บาทนะครับ หลังจากที่มัดจำแล้วนะครับ ผมก็จะขอข้อมูลบางส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อีเมลในการเข้า Facebook นะครับ แล้วก็รหัสผ่าน Facebook นะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังสามารถกู้ได้อยู่นะครับนะ แล้วก็นี่คือ Facebook ของเจ้าตัวเขานะครับ ที่ต้องการเข้าไปกู้นะครับ ก็ขออีเมลนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ จี ต่างๆนะครับ ถ้าเข้า ไอ จี ได้นี้จะมีโอกาสกู้ขึ้นได้สูงมากเลยนะครับนะ ก็ในการเข้าไปกู้นะครับ ผมต้องขอข้อมูลในส่วนนี้นะครับ ในการเข้าไปกู้ให้นะครับ เคสนี้ก็ถือว่ากู้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับนะ ก็สามารถที่จะเข้าใช้งาน Facebook นะครับนะ นี่คือ Facebook นะครับที่ต้องการปลดล็อกนะครับในการยืนยันตัวตนสองชั้นนะครับนะนี่ก็สามารถที่จะเข้าไปเปิดการยืนยันตัวตนแบบสองชั้นได้แล้วนะครับ ผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับนี่คือ Facebook ของเจ้าตัวเขานะครับ ใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับนะ Facebook ขึ้นรักษาความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ ไม่สามารถเข้าใช้งานได้นะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้ครับ ยินดีให้บริการนะครับ